สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมชมเรือจักรีนฤเบศร์นะครับ แถวแถวสัตหีบเนาะ ก็มาระยะทางประมาณ 50-60 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็มาด้วย Suzuki Best 110 Pro เช่นเคยนะครับ ก็มาชื่นชมสถานที่หน่อย เพราะว่าอยู่ไม่ไกลนะครับจากที่พัก แล้วก็ ภาพท้องฟ้านะครับ อากาศดีครับวันนี้ลมเย็น ฟ้าฝนเป็นใจนะครับ ฟ้าเปิดวันนี้ สวยงามมากครับ ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ นะ มากันสองล้อง่ายๆ ทางตรงมาเลยครับ จากนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยองก็วิ่งตรงมาเลย ไม่ได้เลี้ยวไหนเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะหาง่าย น้ำใสมากครับ เดี๋ยวจะแวะตรงหาดน้ำใสด้วยนะครับ นะหาดนางลำนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆกัน นะ ก็โปรดติดตามนะครับ ตะลอนเที่ยวไปกับ S Warin